สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ ครับวันนี้นะครับก็จะพาพี่น้องนะครับ มาดูนะครับอุจจาระของนกนะครับ วันนี้ก็อาจจะภาพอาจจะไม่ ค่อยสบายตาเท่าไหร่นะครับ ก็ต้อง ขออภัยนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ แต่เพื่อ ประโยชน์นะครับของ การเลี้ยงนกนะครับ การดู อาการนกนะครับ ซึ่ง อุจจาระนี่นะครับ ถือว่าสำคัญมาก นะครับ หลายท่าน เห็นนะครับแล้วก็ไม่ได้ สังเกตนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง อุจจาระนี่ก็คือมันจะ บ่งบอกถึง สุขภาพนะครับร่างกายนะครับของนกว่า เขาสุขภาพเป็นยังไงป่วยไหม นะครับ หรือว่า คึกไหมสุขภาพดีไหม ซึ่งอุจจาระนั้นก็ถือว่า สำคัญเช่นกัน นะครับ อุจจาระของนกเนี่ยนะครับ ถ้าป่วยนี่ก็คือจะสังเกตง่ายๆ นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ จะไม่เป็นก้อน นะครับ จะเป็นน้ำซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็เหมือนเรา ท้องร่วงนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ของคนเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นน้ำเหมือนกัน นะครับ แต่ของนกนี่ก็คือ จะทั้งเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ทั้งมีสีด้วย นะครับ บางตัวก็จะเป็นขี้เขียว นะครับ ก็คือเป็นน้ำนะครับ แล้วก็มี สีเขียวนี่ปนออกมานะครับ แล้วก็มีสีขาวปนมานิดหน่อยนะครับ หรือจะเป็นขี้ขาวเลยก็ได้นะครับ ก็คือเป็นน้ำออกมา อีกประการหนึ่งก็คือ ขี้นี่เป็นน้ำสีดำเลย นะครับ แต่ถ้าน้ำสีดำนี่ส่วนมากจะ มีกลิ่นด้วยนะครับ จะมีกลิ่นเหม็นมาก นะครับ อันนี้ก็คือบ่งบอกได้ว่า นกตัวนั้นอ่ะ เริ่มมีอาการป่วย นะครับ ให้เราดูอาการสังเกตเฝ้าดูอาการนะครับ อย่าให้คาดสายตาได้ นะครับ เพราะว่า อุจจาระนี่บอกแล้วว่านกป่วย แต่เราไม่ทราบนะครับว่านกนั้น เกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่ข้างใน ซึ่งเราไม่รู้ นะครับ ว่าเกิดจากลำไส้หรือเปล่า หรือว่ากระเพาะอาหารหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่นะครับมันก็มียานะครับที่รักษาเบื้องต้น นะครับในการเอาให้นกกินก็ใช้กับยาไก่นั่นเอง นะครับใช้กับยาไก่ที่เป็นยาสัตว์ปีก นะครับแต่ควรให้ ปริมาณนั้นน้อยกว่า นะครับอันนั้นก็คือโรคขี้ขาวขี้เขียวอะไรนี่คือผมได้ทำคลิปไปแล้ว นะครับทีนี้นะครับมาดูอีก อุจจาระอีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นน้ำเหมือนกัน นะครับแต่น้ำนี้จะต่าง จากขี้ขาวขี้เขียว แล้วก็น้ำที่เป็นสีดำ นะครับน้ำประเภทนี้คือจะเป็นน้ำใส นะครับใสเลย นะครับแล้วก็มีก้อนอุจจาระออกมานะครับบางตัวก็จะเป็นก้อน สีเทาบ้าง นะครับสี เขียวอ่อนๆนะครับแต่ต้องเป็นก้อนนะครับคือไม่เป็นน้ำปนกัน นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้คือ อุจจาระของเจ้าสอง นะครับซึ่งผมเอาไป ออกต่อนะครับแล้วผมก็วางไว้แล้วเอากระดาษรองไว้ นะครับแล้วเขาก็อุจจาระออกมานะครับเป็นน้ำใสปนกับก้อนแบบนี้ ครับถ้าท่านเห็นแบบนี้ นะครับ นกไม่ได้ป่วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าหลายท่านถามผมมาว่าอาจารย์นกผมน้ำเป็นใสๆนี่ มันจะเหมือนเป็นขี้ขาวขี้เขียวไหมนะครับอันนี้ผมขอตอบไปเลยว่าไม่นะครับถ้านกอุจจาระแบบนี้ คือนกคึกครับ นกสุขภาพดี นะครับนกสุขภาพดีนกจะคึกเป็นพิเศษ นะครับถ้าปกติคือเขาจะอุจจาระเป็นก้อนธรรมดา นะเป็นก้อนกลมๆบ้าง นะครับเล็กๆใหญ่ๆแตกต่างกันไป นะครับ แต่จะไม่มีน้ำแต่ถ้ามีน้ำใสๆออกมาแบบนี้บ่งบอกว่านกคึก นะครับสามารถ เอาไปต่อได้เลย นะครับอย่างเงี้ยนะครับนกที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือจะสังเกตที่อาการนะครับ นกคึกนะครับนี่แหละจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนกก็จะเล่นจะขันจะคูนะครับอยู่บ้าน นะครับขันเร็วกว่าปกติขันเยอะกว่าปกติ นะครับนี่คืออุจจาระบ่งบอกอย่างนี้นะครับเมื่อท่านเห็นแบบนี้นะครับผม สบายใจได้เลยนะครับเอาไปออกต่อได้เลยนะครับนกไม่ได้ป่วย นะครับผมอันนี้ก็คือเราสังเกต นะครับจากอุจจาระ นะครับคือเจ้าสองผมไม่ได้ อัดยาอะไรเลยนะครับผมตั้งแต่ถ่ายขนมานะครับถ่ายขนมาตั้งแต่ เดือน กุมภามีนามานี่ นะครับคือไม่ได้อัดยาอะไรเลยก็ยังคึกอยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะว่า ผมนี่จะเน้นอาหารต้องครบ นะครับอาหารครบข้าว นะครับ หัวอาหารเม็ดมิลเลตนะครับดิน หิน นะครับแล้วก็น้ำก็ต้องสะอาดนะครับถ่ายทุกอาทิตย์ นะครับแล้วก็ มาเร่งนะครับเร่งโดยการเอาข้าวน้ำนมนะครับตามที่ท่านได้ดูคลิปนะครับผมได้ไปเอาข้าวน้ำนม นะครับกับพ่อบัตรแล้วก็แบ่งมาตอนนี้นกคึกมาก นะครับคึกจริงๆนะครับยอมรับเลยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วย นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับท่านก็ ควรจะไปหานะครับมาให้นกท่านได้ กินข้าวน้ำนมบ้างนะครับเน้นข้าวที่มัน เป็นเม็ดสีเขียว นะครับแล้ว เราลองบีบดูครับผมถ้าเม็ดสีเขียวแล้วเราบีบ ปุ๊บนี่ครับมันจะเป็น ข้าวน้ำนมแตกออกมาขาวๆนั่นแหละครับคือของดีเลย นะครับนกจะคึกมาก นะครับถ้าท่านเอาให้กิน นะครับถ้าเป็นทางอีสานเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงฤดูเท่านั้นข้าวนาปีนาปังเท่านั้น นะครับแต่ทางภาคกลางนี่ก็คือ ปีหนึ่งนี่ทำ3 ครั้ง นะครับ ทางภาคกลางนี่จะได้เปรียบหน่อย นะครับท่านก็ เอามาให้นกกินเลย นะครับก็จะทำให้นกนั้น คึก นะครับสูตรนี้ผมใช้มาตั้งนานแล้ว นะครับนอกจากเม็ดผักเสี้ยนผีนะครับบางทีเม็ดผักเสี้ยนผีนี่ มันไม่ได้เป็น ตลอด นะครับไม่เหมือนเราเอามาเพาะเอานะครับผมนี่จะไปหาตามโคกตามป่า นะครับมันก็จะเป็นช่วง เนี่ยนะครับช่วงหน้าฝนฝนลงนะครับสักหน่อยต้นเม็ดผักเสี้ยนผีก็ เกิดขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ เม็ดมันก็จะแก่แล้วก็เราก็ไปเก็บเอา นะครับอันนี้ก็คือ ยานกคึกนะครับผม ก็ลองหาครับผมจะเน้นธรรมชาติมากที่สุด นะครับไม่ต้อง เน้นยาที่เป็นยาปฏิชีวนะ นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดผลข้างเคียงก็ได้ นะครับในอนาคตข้างหน้าของนก นะครับมันอาจจะได้ผลเร็วนะครับเร็วมาก นะครับให้กิน 2-3 วันอย่างเงี้ย ขึ้นเลย นะครับแต่เป็นยาธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นผักเสี้ยนผี นะครับหรือว่า เม็ดนะครับข้าวน้ำนมเนี่ยนะครับมันก็จะ ช้าหน่อยแต่ว่าขึ้นแน่นอน นะครับผม เอาละครับผมก็ถือว่าวันนี้ก็มาแนะนำนะครับเรื่องอุจจาระ นะครับถ้าน้ำใสๆนี่ก็คือให้ท่านสบายใจนะครับนกไม่ได้ป่วย นะครับแถมนกคึกอีกต่างหาก นะครับก็ฝากไว้นะครับให้พี่น้องหมั่นสังเกตดู นะครับผมนกนี่คือสำคัญมากนะครับถ้า อาการเขา สุขภาพเขาเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมันก็จะคึกเองโดยเราไม่ต้องพึ่งพา สิ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นยาปฏิชีวนะนะครับที่ทำให้นกคึก นะครับเขาก็จะคึกจะเล่นตามปกติของเขาแล้วก็เล่นได้นาน นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอัดยาปุ๊บนี่ขึ้นได้ประมาณเดือนนึงนะครับหลังจากนั้นก็ลงอีกเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับ เราเน้นให้นกได้กินครบนะครับรับประทาน กินครบเนี่ยนะครับให้ครบอาหารที่ผมแนะนำไปนี่นะครับข้าวหินดินน้ำเม็ดมิลเลตนี่นะครับจบเลยนะครับไม่ต้อง ใช้อาหาร เสริมตัวใด นะครับเพิ่มเลยนะครับผมเอาละครับผมก็ถือว่า เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครเลยนะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ